สวัสดีนะครับทุกคนมาพบกับพี่บางอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา เจาะลึกนะครับผมกับข่าวลือที่เขาว่า Find X แปด Series เข้าไทยแน่นอนสิ้นปีนี้ อ่าสำหรับคนที่เป็นสาวก OPPO เหมือนพี่บางนะครับ ก็จะ อาจจะตื่นเต้นพอสมควรเลยนะครับกับ Find X แปด Series ในรอบนี้นะครับผมที่เข้ามานะครับข่าวลือที่เข้ามาก็จะมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันคือ Find X แปด นะครับกับ Find X แปด Ultra นะครับก็จะมี สอง ตัว แต่ทางด้านเรื่องความจุเนี่ยพี่ยามพี่บังไม่การการันตีนะ ว่าจะมีความจุเท่าไหร่บ้าง แต่น่าจะเริ่มที่ สองห้าหก แล้วก็ ห้าหนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งเทครับ ในตัว Ultra นะ กับสเปคที่ได้มานะคะแยกเป็น สอง รุ่นก่อนนะ เป็น Oppo Find X แปด ตัวตัวเริ่มต้นนะครับ ก็จะให้เป็นที่จอ AMOLED นะครับผม สิบ บิต นะฮะแต่ไม่ที่จริงมันคือ หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านสีนะครับ เพิ่มสีขึ้นมาหน่อยนะ และจอ หกจุดแปด นิ้วเลย นะครับผมค่า nit นะครับ ความสว่างของหน้าจอนี่อาจจะสูงถึง ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน nit เลยนะครับ ก็ต้องรอดูก่อนว่าทาง OPPO เขาจะให้ nit มาเท่าไหร่ แต่บอกตรงๆว่าแค่พัน nit สองพัน nit ก็ตาแตกแล้วเนาะแค่นี้ก็ตาแตกแล้วไม่รู้จะไปดูอะไรมากมาย แต่ว่าหน้าส่วนทางด้านหน้าจอนะครับ Gorilla Victus ทู อยู่แล้วแหละ อาจจะเป็น Victus ทรีก็ได้ พอ OPPO ชอบทำอะไรมาแปลกๆ ล้ำๆก่อนชาวบ้านอยู่แล้วนะครับ โอเค และข้างหลังนะ ฝาหลังก็จะเป็นหนังนะที่ที่ทุกคนเห็นใช่ไหมก็จะเป็นหนังตามสีนะที่มีสีน้ำเงินสีเหลืองสีส้มเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเข้าไทยจะเป็นไงระดับกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด แน่นอน นะ ไม่ก็หกห้าอ่ะมีสองอย่างเนี่ยไม่หกห้าก็หกแปด ทุกคนก็เตรียมเตรียมรอรับได้เลยนะรอรู้สเปคกันได้เลย ก็จะให้มาที่ Android สิบสี่ นะครับมาแน่นอน ในตัวเริ่มต้นน่ะ พี่บังน่าจะ เข้าใจว่าเขาคงให้ Dimensity เก้าพันสี่ร้อย หรือไม่ก็เป็น เก้าพันสามร้อย พัทมาแน่เลย อันนี้ต้องรอลุ้น แต่ว่าถ้าในราคาเกือบ สองกลางๆสองปลายๆยังไงก็น่าจะ เก้าพันสี่ร้อย แหละ ก็คงใช้ค่ายนี้นะ ซึ่งส่วนตัวพี่บังชอบ Dimensity อยู่แล้ว พี่บังชอบค่ายนี้มันไม่ค่อยร้อนเท่า Snap กล้องหลักนะครับก็ให้มาทั้งหมด สี่ ตัวเลย อ่ะกล้องหลักมีตัวเดียวเออเป็นกล้อง ห้าสิบ ล้านนะ แล้วก็ Periscope สอง ตัว ที่หมายถึงนี่คือ Periscope สอง ตัวเลย เป็นเลนส์ Periscope แท้ๆเลย สอง ตัว เพราะว่า OPPO เขาขึ้นชื่อเรื่องเลนส์ Periscope อยู่แล้วนะ ก็จะให้ที่ หกสิบสี่ ล้านทั้ง สอง ตัวเลย แล้วก็ Ultra Wide ห้าสิบ ล้าน ส่วนกล้องหน้าปีนี้ให้ ห้าสิบ ล้านแน่นอนครับผม สามสิบสอง ล้านคงใจร้ายเกินไปเนาะ ยังไงก็ต้องให้ ห้าสิบ ล้านกล้องหน้านะครับ อ่า ส่วนทางด้านถ่ายภาพนะครับ ตัวเนี้ยพี่บังกลัวว่าจะให้แค่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมดิ แต่ก็จากที่พี่บังไปไปดูมาใน Official ต่างประเทศนะ ก็ให้เป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมมาก็โอเคนะ ถือว่าโอเคนะ ถ้าให้มาก็ดี แต่ว่าส่วนใหญ่เปิดแค่ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เฟรมก็กินพื้นที่โทรศัพท์ไปโคตรๆละ ก็สแกนนิ้วใต้หน้าจอ สแกนใบหน้าได้เหมือนเดิม ตัวนี้ให้แบตมาที่ ห้าพัน แล้วก็ชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์นะครับผม อ่า แล้วส่วนเรามาเจาะลึกทางด้านตัว Find X แปด Ultra กันดีกว่า อย่างที่รู้กัน AMOLED สิบ บิตแน่นอนนะครับผมให้มาแล้วจอก็ หกจุดแปด นิ้วเท่ากันนะครับ refresh rate หน้าจอเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์หรืออาจจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ต้องรอดู แต่ OPPO เขาจะไม่ทำอะไรที่ทำให้ตัวเครื่องเขากินพลังงานจนมากเกินไป พูดง่ายคือไม่โอเวอร์ก็คงจะให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นแหละก็เพียงพอแล้ว ไม่รู้จะไปเล่นอะไรให้มันลื่นมากเนาะแต่ความสว่างของหน้าจอเนี่ยพี่บังว่าน่าจะให้มา สองพัน หรือ ห้าพัน นิตแหละ เพราะอย่างที่บอก OPPO เขาไม่ต้องการให้มันเวอร์ตัวเลขเวอร์แต่ไม่ได้ใช้จริงอ่ะเข้าใจไหมตัวเลขเวอร์แต่ไม่ได้ใช้จริงก็ไม่รู้จะเอามาทำไม ก็คงจะเป็น Victus ทู Victus ทรีแหละครับ ความความคงทนของหน้าจอเนาะแต่อ่าแล้วทั้งสองตัวเนี้ยพวก splash touch คือเวลาแบบหน้าจอเปียกหน้าจอมันสามารถสัมผัสได้ก็คงจะใช้ได้กับตัวพี่เรือธงอะเนาะมาตรฐานก็คง ไอ พี หกสิบแปด อยู่แล้วเป็นที่แน่ ๆนะครับผม แล้วก็ตัวเนี้ยก็คงจะหนีค่าย Snap ไม่ได้เนาะ <laughs> ก็คงเป็น Snapdragon แปด Gen สี่ อยู่แล้ว แน่นอน เพราะราคาน่าจะ สาม ต้นๆ ถึง สาม ปลายๆนะครับสำหรับตัว Find X แปด Ultra นะ ความอ่าความจุเริ่มต้นน่าจะเริ่มที่ ห้าหนึ่งสอง เลยกับ หนึ่ง เท เพราะว่าถ้า สองห้าหก มันดูแบบไม่ใช่ในยุคนี้แล้วอะใช่ไหมอย่างน้อยต้อง ห้าหนึ่งสอง แต่ถ้า สองห้าหก มันดีจากเลยนะ แต่ถ้า ห้า ห้าหนึ่งสอง มาแต่ใส่ memory card ได้อ่ะพี่บังว่าโอเค แต่เมมขอใส่แบบ สาม เทนะ เออ สองเทก็ได้ ส่วนกล้องหลังพี่บังว่าคงไม่ต่างจากตัว Find X แปด ทั่วไปนะ แต่ว่าอาจจะเป็นตัวเลนส์หลักอะหกสิบสี่ ล้าน และ periscope ก็ หกสิบสี่ ล้านทั้งสองตัวเลยนะครับพี่บังคิดว่าเป็นแบบนั้นนะ ส่วนกล้องหน้า ห้าสิบ ล้านเหมือนกัน แน่นอน ส่วนอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยทางด้านการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมอยู่แล้ว อาจจะเป็น แปด เค สามสิบ เฟรม หรือ แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรมก็รอดูนะ แต่ว่าอย่างที่บอก OPPO เขาไม่ทำอะไรจนโอเวอร์หรอก เพราะมันไม่ได้ใช้จริง เราไปถ่ายภาพ แปด เค อ่ะ บอกตรงถ่ายแป๊บเดียวแม่ง ความจำแม่งสองจิกแล้ว ไม่รู้จะถ่ายไปทำไมนะ เราไม่ได้มืออาชีพโปรขนาดนั้น ถ้าเล่นอย่างต้องไปเล่นกล้องโปรนะครับ โอเค การชาร์จตัวนี้ให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แต่พี่บังว่าน่าจะให้แบต ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์มานะ ในในปีนี้นะ ก็รอชมกันนะครับ ถ้ามีข่าวอะไรเดี๋ยวพี่บังจะมานำเสนอใหม่อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวลองหาข้อมูลเพิ่มก่อนนะครับ แต่ที่คร่าวๆก็คงจะประมาณนี้เลย โอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ กดฝากไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ จุ๊บจุ๊บ